ก็ขอเจริญพร ท่านสาธุชนที่กำลัง รับชม อัปเดตความคืบหน้าการสร้างพระอุโบสถของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ซึ่งในข่าวครั้งก่อนก็คุณโยมปริยาเขาไม่ได้มาถ่ายวิธีการขั้นตอนเบื้องต้น ในการที่จะ มาดูส่วนประกอบชิ้นส่วนของพระอุโบสถโดยเฉพาะเครื่องสูงที่จะติดตั้ง วันนี้เราก็ งานที่เราทำมาวันนี้ก็ได้ดำเนินการทำสีเป็นที่เรียบร้อย ที่ญาติโยมเห็นอยู่ด้านหน้า ของชิ้นงานก็คือในส่วนของใบละกา ที่เราจะเคลือบสีเรียบร้อยแล้ว ที่มาคราวก่อนเราจะเห็นแค่เป็นสีทองแล้วก็ ขัดในส่วนที่งานยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ ตอนนี้เราเพิ่มสีแดงเข้าไปเพื่อให้สร้างเป็นมิติขึ้นมา ดังนั้นงานที่จะขับให้สีทองเกิดความเด่น ในงานสถาปัตยกรรมไทยก็จะมีพื้นที่เป็นสีแดง ซึ่งเป็นสีของธรรมชาติเขาเรียกว่าเป็นสีของสีลง รงก็คือมันเป็นสีของ เป็นสีของชาติชาติจะบอกเป็นสีของสีแดงส่วนลักจะออกเป็นสีของดำเป็นสีดำ ดังนั้นงานที่เรา ทำให้เป็นเกิดมิติเพื่อขับสีทองขึ้นมาเราเลยใช้พื้นแดงเป็นส่วนหลัก เพราะว่า จะทำให้มิติของงานแล้วเกิดความเด่นขึ้นมา ดังนั้นงานที่เราเห็นจากในวัดต่างๆก็จะเห็นออกเป็นพื้นสีแดงบ้างสีดำบ้าง ที่จะช่วยในการขับทองขึ้นมา อันนี้ในการพ่นเนี่ยเราได้พ่นสีทองแล้วเราก็ได้พ่นเคลือบ ตัวแลกเกอร์หรือว่าลักเพื่อเกิดความเงางามแล้วก็ให้เกิดความคงทนมากยิ่งขึ้น ให้ ยืดอายุ ในการใช้งานของชิ้นงานนี้ให้ยาวนานยิ่งขึ้น อันนี้คือส่วนของใบละกาที่เป็นส่วนของตัวที่สั้น จะ ติดตั้งใน ส่วนของชั้นที่2ในชั้นที่3ส่วนตัวยาว ที่เป็นจั่วด้านบนก็อยู่ในภายในพระอุโบสถ ในศาลาการประเรียน แล้วก็ความคืบหน้าในการสร้างพระอุโบสถ ของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมตอนนี้ก็ได้ดำเนินการก็คือในส่วนภายนอกก็ได้ติดตั้งเสาหินอ่อน โดยรอบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ช่างได้มาติดกรอบหน้าต่างที่เป็นหินอ่อนแล้วก็ได้ฉาบผนังโดยรอบ ส่วนงานที่ยังเหลืออยู่ก็มีส่วนฐาน ฐานหินอ่อน ก็รอช่างรื้อถอนชิ้น พวกนั่งร้านอะไรออกก่อนแล้วก็จะได้ทำการติดตั้ง แล้วก็จะได้วันที่31ได้คุยกับคณะช่างวันไฟนอล ว่าจะดำเนินการติดตั้งเมื่อ วันที่31เดือนนี้ใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 5-7 วัน ในช่วงระยะเวลาสิ้นเดือน ถ้าญาติโยมท่านใดมีโอกาส หรือว่ามา ในช่วงหลังวันที่5เดือนมิถุนายนก็จะเห็นชิ้นงานตัวนี้ติดตั้ง แล้วก็ส่วนภายในก็ มีการทำอาสนะสงฆ์มีการปูพรม เป็นสีแดง แล้วก็มีการนำฐานพระพุทธรูป นำเข้ามาประดิษฐาน และฐานพระพุทธรูปที่เราถ่ายไปคราวก่อนเนี่ย จะมีความสูง1 เมตร แต่ว่าให้เข้ากับเหมาะสมกับขนาดของพระอุโบสถก็เลยลดขนาดลงมาอีก ประมาณ15 เซน ได้เอาออกอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าความสูงของพระพุทธรูปเนี่ย2 เมตร 45 เซนติเมตร เนื่องจากโครงสร้างด้านบนของเราเนี่ยจะเป็นคานไม้ทั้งหมด ดังนั้นเวลาตั้งประดิษฐานก็คือเศียรของพระพุทธรูปเนี่ยจะอยู่ใกล้กับคานไม้ดูและถ่ายรูปออกมาหรือว่าการวางจัดวางก็ดูมันแน่นเกินไป ดังนั้นจึงได้มีการลดฐานพุทธรูปลงอีก15 เซน ส่วนการจะนำพระพุทธรูปเข้าเนี่ยก็คงให้ งานภายนอกเขาส่งงานเป็นที่ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อน เราก็จะได้ ดำเนินการ กำหนดเวลาในการที่จะเคลื่อนย้ายพุทธรูปเข้าประดิษฐาน ภายในพระอุโบสถหลังใหม่ และส่วนงานที่หลังจาก ที่ได้รื้อถอนหรืองานทางวันไฟนอลได้ทำการ ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เราก็จะได้ ดำเนินการปรับภูมิทัศน์โดยรอบเพราะว่าพื้นดินที่ช่างเขามาได้ขุด ในบางส่วนเราก็ได้ต้องมาปรับเพื่อปรับปูตัวหนอน แล้วก็มาลงทรายให้เกิดความแน่นให้อยู่ในระนาบเดียวกัน กับพื้นสนามหญ้าภายนอก ส่วนงานภายในก็คือจะมีส่วนของที่เราทำใหม่ก็คือมีส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องฉันภัตตาหารของพระคุณเจ้าแล้วก็มีห้องเก็บของ ตอนนี้ก็เหลือทางวันไฟนอล เขามาเก็บรายละเอียดเรื่องสายไฟอิเล็กทรอนิกส์ในบางส่วนให้เกิดความเรียบร้อย แล้วก็จะได้ทำความสะอาด ตอนนี้ห้องฉันที่พระคุณเจ้าใช้ฉันก็อยู่ฝั่งนู้นก็ได้ใช้มาประมาณสัก3 วันแล้ว ได้ดำเนินการเพื่อใช้ประโยชน์แล้วส่วนตรงนี้เราก็ปรับพื้นที่ ทำความสะอาดรอ ตรวจดูงานว่างานส่วนไหนยังมีส่วนที่เราต้อง ยังไม่เรียบร้อยเราจะได้ให้ช่างเข้ามาทำการปรับปรุงแก้ไข เพื่อจะให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงามยิ่งขึ้น นี่คือส่วนงานหลักๆที่อยู่ ทางภายนอก ที่มีการดำเนินการ มาแล้วแล้วก็จะได้ดำเนินการต่อไป